ค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูที่ง่ายโคตรง่ายเลยนะคะ เป็นเมนูที่แบบ อร่อยอะอร่อยตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะทำก็อร่อยนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดกะปินะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นที่ใช้เป็นกะปิอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมเขาบอกว่ากะปิอย่างดีนะคะแล้วก็วัตถุดิบหลักๆก็จะมีกะปินะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างใน หอมมากนะคะ แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไป แล้วก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็ผักชีไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็ไข่ เดี๋ยวเราจะทอดเป็นไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวเราไปดูกันนะคะ เราทำเป็นไข่ดาวดีกว่าเนาะ น่าจะอร่อย แล้วก็วันนี้เราก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะว่ามันจะง่ายขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้เรามาดูวิธีทำกันนะคะอันนี้ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ นิดเดียวนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆขาแล้วก็ตามด้วยข้าวนะคะ ข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆขา ใส่ไปเลยง่าย ๆนะคะ เมนูนี้ก็จะใส่ไปเลยนะคะอันนี้พอข้าวมันเริ่มร่วนนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ อันนี้เราก็จะใส่กะปิลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ เป็นน้ำตาลนะคะเพื่อนๆจ๋า นิดนึงนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นน้ำปลาแม็กกี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำปลาแม็กกี้มันจะให้ความหอม มันจะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ใส่นิดเดียวนะคะ เพราะกะปิเราเค็มอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะคะ เพื่อความนัวนะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็ไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี้เราก็เริ่มการจัดจานกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ เราก็จะวางหอมแดงไปนะคะ มันจะเข้ากันมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวนี่เราก็มาตัดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตัดแบบนี้เลยนะคะ รับรองเลยว่ามันอร่อยแน่นอนค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะคะ เราก็จะวางไว้ตรงนั้นนะคะ ผักชีแล้วก็เป็นพริกนะคะ นี่ก็จะเป็นพริกนะคะ เราก็จะตักไว้นะคะ พริกแดงแล้วก็พริกเขียวนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นพริกแดงจินดานะคะ ที่ทางร้านใช้นะคะ นี่ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะคะอ๋อยังขาดอะไรเอ่ยขาดแตงกวานะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะใส่แตงกวาลงไปนะคะ นี่เลยเพื่อนๆขา นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยเมนูนี้มีชื่อว่าข้าวผัดกะปิไข่เจียวนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้